เรื่องคนโลภสู่คนให้ รางวัลที่หนึ่ง ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ต้น นักธุรกิจหนุ่มวัย สามสิบห้า ปี ตะโกนลั่นบ้าน ใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความดีใจ ลอตเตอรี่ในมือสั่นระริกตัวเลขหกหลักตรงกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ต้นเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เขามีธุรกิจส่วนตัว มีบ้าน มีรถ มีครอบครัว แต่เขาก็ยังไม่พอใจ เขายังคงอยากได้ อยากมี อยากเป็นมากกว่านี้ เงิน หกสิบ ล้านจะทำให้ฉันรวยกว่านี้ มีอำนาจมากกว่านี้ ต้นคิดในใจ ฉันจะขยายธุรกิจ ลงทุน ซื้อหุ้น ฉันจะเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศ หลังจากขึ้นเงินรางวัล ต้นก็เริ่มใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย เขาซื้อรถหรู บ้านหลังใหญ่ นาฬิกาแพงๆ เสื้อผ้าแบรนด์เนม เขาใช้เงินโดยไม่คิด เขาคิดว่าเงิน หกสิบ ล้านไม่มีวันหมด ต้นเริ่มเปลี่ยนไป เขากลายเป็นคนโลภ เห็นแก่ตัว เอาเปรียบ เขาโกงคู่ค้า เอาเปรียบลูกน้อง โกหก หลอกลวง เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ เพื่อนฝูงและคนรอบข้างเริ่มตีตัวออกห่างจากต้น เพราะทนนิสัยของต้นไม่ไหว ครอบครัวของต้นก็เริ่มมีปัญหา ภรรยาของต้น ขอหย่าเพราะทนความเห็นแก่ตัวและความโลภของต้นไม่ไหว ต้นไม่สนใจ เขาคิดว่าเงินสามารถซื้อทุกอย่างได้ แม้กระทั่งความสุข วันหนึ่งต้นขับรถหรูไปทำธุรกิจด้วยความเร็วสูง เขาไม่สนใจกฎจราจร ไม่สนใจคนอื่น เขาคิดว่าตัวเองมีเงิน มีอำนาจ สามารถทำอะไรก็ได้ เขาแซงซ้ายปาดขวา บีบแตรไล่ รถคันอื่น ไม่สนว่าคนอื่นจะเดือดร้อน ทันใดนั้นรถของต้น เกิดเสียหลักพุ่งชนรถบรรทุกอย่างแรง เสียงดังสนั่น ดังไปทั่วบริเวณ รถหรูพังยับเยิน ต้นได้รับบาดเจ็บสาหัส เลือดไหลนองเต็มพื้น ต้นนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลานาน เขาเสียค่ารักษาพยาบาลไปมากมาย เงินเก็บของเขาเริ่มร่อยหรอธุรกิจของเขาก็เริ่มมีปัญหา เพราะไม่มีคนดูแล ไม่มีใครมาเยี่ยมต้น ไม่มีเพื่อน ไม่มีญาติ มีเพียงพยาบาลและหมอที่คอยดูแลเขา ห้องพักผู้ป่วยของต้นเงียบเหงา มีเพียงเสียงเครื่องช่วยหายใจและเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ดังเป็นระยะ ต้นรู้สึกโดดเดี่ยวและเดียวดาย เขาเริ่มคิดทบทวน ถึงชีวิตที่ผ่านมา เขาคิดถึงความผิดพลาดที่เขาได้ทำ เขาคิดถึงคนที่เขาได้ทำร้าย เขาคิดถึงเพื่อนที่เขาเคยโกง เขาคิดถึงลูกน้องที่เขาเคยเอาเปรียบ เขาคิดถึงภรรยาที่เขาเคยทำร้ายจิตใจ ต้นเสียใจ และสำนึกผิด เขาอยากจะกลับไปแก้ไข สิ่งที่เขาได้ทำแต่ก็สายเกินไป เขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ทุกคืนต้นนอนร้องไห้ เขาคิดถึงอดีตคิดถึงความสุขที่เขาเคยมี คิดถึงคนที่เขารัก และคนที่รักเขา แต่ตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรเลย หลังจากออกจากโรงพยาบาล ต้นเหลือเพียงเงินเก็บเล็กน้อย ไม่พอที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เขาไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้ เขาต้องขายบ้านขายรถเพื่อใช้หนี้และค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุครั้งนั้นต้น ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการทำงานรับจ้าง เขาทำงานทุกอย่างที่ได้เงิน ไม่เกี่ยงงานไม่เลือกงาน เขาทำงานก่อสร้าง ขับรถรับจ้าง เป็นเด็กเสิร์ฟ เขาทำงานหนัก ขยันขันแข็ง อดทน และมุ่งมั่น เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงชีพระหว่างที่ทำงาน ต้นได้พบกับคนยากไร้มากมาย เขาเห็นความลำบากความทุกข์ของพวกเขา เขาเห็นคนไร้บ้าน นอนข้างถนน เขาเห็นเด็กขอทาน เขาเห็นคนแก่เก็บขยะ เขาเกิดความสงสาร และอยากจะช่วยเหลือ ต้นนำเงินที่หามาได้ไปช่วยเหลือคนยากไร้ เขาซื้อข้าว ซื้อน้ำ ให้คนไร้บ้าน เขาให้เงิน เด็กขอทาน เขาช่วยคนแก่ เก็บขยะ เขาบริจาคเงินให้กับมูลนิธิต่างๆ ต้นรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามีคุณค่ามีประโยชน์มากกว่าตอนที่เขามีเงิน มีอำนาจ แต่เห็นแก่ตัวและเอาเปรียบคนอื่นต้นตัดสินใจที่จะอุทิศตน เพื่อสังคม เขาตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้และผู้ด้อยโอกาส เขาใช้เงินเก็บที่เหลือ และเงินที่ได้จากการทำงานมาดำเนินงานมูลนิธิต้นทำงานอย่างหนัก เพื่อให้มูลนิธิเติบโตและช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น เขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและเวลาให้กับมูลนิธิมูลนิธิของต้น เติบโตอย่างรวดเร็ว ข่าวสารการช่วยเหลือผู้คนแพร่กระจายออกไป มีผู้คนบริจาคเงินและสิ่งของให้กับมูลนิธิเป็นจำนวนมาก ต้นนำเงินและสิ่งของเหล่านั้นไปช่วยเหลือคนยากไร้และผู้ด้อยโอกาสอย่างทั่วถึง เขาเดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกลชุมชนแออัด เพื่อมอบสิ่งของจำเป็นและให้ความช่วยเหลือต้นจัดตั้งโรงทานแจกอาหารให้กับคนไร้บ้านทุกวัน เขาสร้างศูนย์พักพิงให้กับคนเร่ร่อน มีที่หลับนอน และมีอาหารให้ประทังชีวิต เขาจัดหาทุนการศึกษาให้กับเด็กยากจนให้พวกเขาได้มีโอกาสเรียนหนังสือมีอนาคตที่ดี เขาช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งภัยธรรมชาติและภัยจากมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ไฟไหม้แผ่นดินไหว หรือแม้แต่สงคราม ต้นทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและเวลาให้กับมูลนิธิและผู้คน เขาทำงานด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามีคุณค่าและมีความหมายมากกว่าตอนที่เขามีเงิน มีอำนาจ และใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย ชื่อเสียงของต้นและมูลนิธิเป็นที่รู้จักในวงกว้างทั้งในและต่างประเทศต้นได้รับรางวัลมากมาย จากการทำความดีช่วยเหลือสังคม เขาได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลตัวอย่างของสังคมต้นกลายเป็นคนใหม่จากคนโลภเห็นแก่ตัวกลายเป็นคนใจบุญสุนทานเสียสละ เขามีความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เขากลายเป็นที่รักและเคารพของทุกคนต้นใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่มีความสุข เขามีเพื่อนแท้ที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนเขา ครอบครัวของต้นกลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง ภรรยาและลูกๆให้อภัยและภูมิใจในตัวต้นต้นประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่เพราะเขามีเงินมีอำนาจ แต่เพราะเขาเป็นคนดี มีน้ำใจเสียสละ และช่วยเหลือผู้อื่นต้นค้นพบความสุขที่แท้จริง จากการให้ การให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน การให้ที่ออกมาจากใจ การให้ที่ทำให้ผู้รับมีความสุขต้นเป็นตัวอย่างของคนที่เคยหลงผิด แต่กลับตัวกลับใจได้ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและสังคม จบบริบูรณ์